ถ้าเราอยากจะเอาใบหน้าของเราไปใส่กับนายแบบ หรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นคนอื่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำอีกเว็บหนึ่งนะครับสำหรับการทำภาพฟรีโดยที่ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้งานที่สำคัญทำได้ตลอดเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้มือถือง่ายๆอีกแล้วครับสำหรับคลิปที่ผ่านมาผมพาเพื่อนๆไปทำเอาหน้าของเราไปสลับกับคนอื่น โดยใช้เว็บของ Remaker นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำไปสักพักหนึ่งเหรียญหมดก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีเว็บไซต์แนะนำที่สามารถใช้งานได้ไปเรื่อยๆเลยที่สำคัญไม่จำเป็นต้องลงชื่อเข้าใช้งานด้วยนั่นเองครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
เว็บไซต์ที่ผมพูดถึงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่แอป Google Chrome หรือว่าอะไรก็ที่เพื่อนๆถนัดนะครับ จากนั้นค้นหาคำว่า AI Face Swap นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ ก็จะมาลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ สามารถทำได้ใบหน้าเดียวกับหลายใบหน้านะครับ เดี๋ยวช่วงแรกเอาใบหน้าเดียวกันก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ สามารถกดคำว่า Start Face Swapping ตรงนี้ได้เลยครับ ก็อันแรกนะครับจะเป็นภาพต้นฉบับ และอันที่สองตรงนี้จะเป็นภาพใบหน้าของเรานั่นเองเนาะอ่าอันดับแรกเราก็กดเลือกเป็นภาพต้นฉบับที่เราต้องการใช้งานก่อนนะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือกไปที่คลังภาพของมือถือของเราเลยนะครับอ่าผมอยากได้เป็นภาพนี้แล้วกัน จากนั้นผมก็กดดันนะครับ ก็เขาก็จะทำการอัพขึ้นไปนั่นเองเนาะอ่าเอาใบหน้าของเรานะครับ เลือกมาสักหนึ่งใบหน้านะครับ สมมุติเอายิ้มหน่อยละกันอ่าจากนั้นก็กดดันเข้าไปครับอ่ารอให้เขาทำการอัปโหลดขึ้นเสร็จแล้ว ด้านล่างจะมีคำว่า start face swapping เราก็กดเข้าไปเลย แล้วก็รอนะครับ ตรงนี้ให้ประมวลผลเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่าตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะทำเอาใบหน้าของเราไปใส่กับต้นแบบได้มาลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านล่างเพื่อนๆก็สามารถกดดาวน์โหลดลงเครื่องของเพื่อนๆได้เลยนะครับ อันนี้ผมใช้ iPhone นะครับ เป็น iOS สิบแปด Beta นะครับ ผมก็กดเข้าไป แล้วก็เลือกเซฟด้านล่างนี้นะครับ ของเพื่อนๆก็ขึ้นอยู่กับการดาวน์โหลดแต่ละระบบนั่นเองเนาะ ผมก็เซฟเข้าไป อันนี้ผมก็เซฟไปที่แอปไฟล์ของ iPhone ก่อนนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งใบหน้านะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเอามากกว่าหนึ่งใบหน้าอาจจะเป็นสองใบหน้าสามใบหน้าเป็นต้นไป วิธีการนะครับ ผมแนะนำแบบนี้ให้เพื่อนๆกดไปที่โลโก้ของอ่าเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับ เพื่อไปสู่หน้าหลักนั่นเองเนาะอ่าเป็นการล้างค่าสักนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นเลื่อนลงไปข้างล่างนิดเดียวนะครับ จะมีคำว่า multiple swap face นั่นเองเนาะ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนิดหนึ่งครับ เขาจะมีให้เพื่อนๆทำการอัปโหลดรูปภาพที่มีหลากหลายใบหน้าที่เป็นของคนอื่นนั่นเองเนาะ อ่า ผมก็กดเข้าไป เลือกไปที่คลังภาพนะครับ อ่า สมมุติผมอยากได้สองคนนี้แล้วกันเนาะ อ่า เป็นภาพสองคนนะครับ เสร็จแล้วก็กดดันเข้าไป อ่า ตอนนี้ทำการอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ขวามือจะเป็นใบหน้าของแต่ละคนเนาะ อ่า ใบหน้าคนนี้ก็คืออันนี้ ใบหน้าอันนี้ก็คือใบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนใบหน้าก็กดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วเลือกคลังภาพได้เลยครับ <laughs> ถ่ายไว้เยอะนั่นเองครับ ก็กดเข้าไป อันที่หนึ่ง รออัพเสร็จแล้วก็อันที่สองครับ อืม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการรอสักครู่หนึ่ง ถ้าอัพขึ้นไปแบบนี้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็สามารถกด Start Multi Face Swapping ได้เลยครับ แล้วก็รอให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เมื่อ AI ทำภาพเสร็จเรียบร้อยก็จะมีตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดไปดูที่ภาพนะครับ ก็จะเห็นภาพใหญ่แบบนี้นะครับ ก็เอาหน้าผมไปยัดกับแบบนั่นเองเนาะ เสร็จแล้วกดกากบาทดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ กดตรงนี้ แล้วก็กดเซฟ ผมเก็บไว้ที่แอปไฟล์ของ iPhone นั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูผลงานของเราทั้งสองภาพกันดีกว่าครับ ภาพที่หนึ่งนะครับก็เป็นภาพคนเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ภาพที่สองผมก็เอาใบหน้าของผมไปใส่ทั้งสองคนนั่นเองครับ ลักษณะแบบนี้ง่ายๆนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสลับหน้าเอาหน้าของเราไปใส่กับคนอื่นๆนะครับ โดยสามารถทำได้ตั้งแต่รูปเดียวแล้วก็มากกว่า สอง คนขึ้นไปนั่นเองนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ เว็บที่ผมแนะนำวันนี้ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้งาน แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องเหรียญว่าจะหมดด้วยนั่นเองครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ไปเรื่อยๆเลยนั่นเองครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆ รวมถึงเทคนิคการใช้มือถือง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
คลิกแล้วเริ่มทำปะตาบอยสอนต่อต่อเราจะไปให้ถึง เติมเต็มฝันของเราด้วยเทคนิคและมุมมองทุกคลิปที่เราทำจะไม่ธรรมดา เพราะว่าเราเรียนรู้จากปะบอยคนเก่งนี้